พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 9 มิถุนายน คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณเจอราร์ด เอส อีลี เพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง มากกว่า 150 รายชื่อ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมยากอบบทที่ 5 ข้อ 13 ถึง 16 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่ 22 ข้อ 32 แต่เราได้อธิษฐานเผื่อตัวท่าน เพื่อความเชื่อของท่านจะไม่ได้ขาด และเมื่อท่านได้หันกลับแล้ว จงชูกำลังพี่น้องทั้งหลายของท่าน คุณเจอราร์ด เอส อีลี เป็นพยานว่า
หลายปีก่อนหลังจากเกษียณจากการเป็นศิษยาภิบาล ผมเริ่มทำรายชื่อคนที่จะอธิษฐาน ผมจำรายชื่อที่ผมต้องอธิษฐานเผื่อน้อยลงไปเรื่อยๆ ดังนั้นผมจึงใช้คอมพิวเตอร์เพื่อช่วยบันทึกรายชื่อ และปรับปรุงความจำของผมให้ใหม่อยู่เสมอ ผมพบว่าผมจำเป็นต้องเพิ่มรายชื่อใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง และรายชื่อของผู้ที่หายป่วยแล้ว ก็สามารถลบออกได้จากหลังจากการอธิษฐาน ขอบพระคุณพระเจ้าเสร็จแล้ว ในที่สุด ผมก็มีรายชื่อที่ต้องอธิษฐานเผื่อมากกว่า 150 รายชื่อ ซึ่งผมยังคงปรับปรุงรายชื่อให้ทันสมัยอยู่เสมอ ผมถือรายชื่อเหล่านั้นไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลา เมื่อผมตื่นนอนในตอนกลางคืน ผมใช้เวลาอธิษฐานให้คนที่อยู่ในสถานการณ์ที่เร่งด่วนเป็นอันดับแรก ผมสามารถอธิษฐานให้ทุกคนได้ใช้เวลาในรายชื่อที่อยู่ในมือ และผมพบว่าการอธิษฐานเผื่อคนอื่นๆ ที่ต้องการการรักษาจากพระเจ้า ช่วยขจัดความกังวลของผมเองด้วย บางครั้งผมบอกกับคนอื่นว่า คุณอยู่ในรายการอธิษฐานของผมนะ และบ่อยครั้ง พวกเขาดูเข้มแข็งขึ้น เมื่อรู้ว่ามีคนกำลังอธิษฐานเผื่อพวกเขา ใครจะได้รับประโยชน์จากการอธิษฐานของคุณล่ะ โปรดจำไว้ว่า พระเยซูบอกกับเราว่า สิ่งใดที่ท่านขอในนามของเรา เราจะกระทำสิ่งนั้น เพื่อว่าพระบิดาจะได้ทรงรับเกียรติอันยิ่งใหญ่จากทางพระบุตร ข้อคิดสำหรับวันนี้ เมื่อมีเวลาว่าง ข้าพเจ้าจะใช้โอกาสนั้นเพื่ออธิษฐานเผื่อคนอื่น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ศิษยาภิบาลที่เกษียณอายุการทำงานแล้ว ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ